สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม
อือ
ตำบักหุ่งกับ ตำถั่วกับ
ไปไปไป
ปลาทอดไก่ทอด
แล้ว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 
กินแบบเรียบง่ายครับผม หิวข้าวแล้วจะ หวานไม่ไหวนะ อื้อหือ อืม
บอกบอกบอกคุณว่า บอกให้มามาเด้อ บอกแม่ ตาตา เออพ่อเขา นี่แล้วอันนี้ผัวเขา พ่อบอยเบอร์พ่อ เบอร์พ่อแม่เบอร์พ่อบา ตึกตึกตึกเบอร์พ่อแม่อีตาตาอีตา อีพ่อแม่ อีพ่อบา อีเจโต เอา ลงมาเบิ่งกูจะเตะแม่อีแท้ เบิ่ง นั่นมันเห็นแล้วมันบ่เอา นี่อันนี้อันนี้ก็ไปไปแล้วก็ยังยังยางยาง ไล่ไล่ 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 นี่แล้วนี่นี่ตรง เอาไป ไม่ไล่ เออ คอยบ่เอา เออ เออ หมา ข้าง ตา อีตา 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 อีตาตา อีตา อีตา
อ๋อ แก๊สเบิด
ตาตา อีตาตา
มึงมาสวบขากูเด้อ
อีตาตา อีตาตา อีตาตาเออทำไมเนาะอือ แม่เอากระบอกเอากระบอกไป
ในปืน
ปืนอยู่นั่นแหละ
กูจะได้เติมของกูจะหาเงินกัน ไอ้สี่สิบก่อน หอเอาหมุนไปทางไหนลูก
อหย่าง มันคือกันนะ
โอ้คือแข็งไปเบิด
อ่า
ไปละ
หายแหง
นี่ใกล้จะเบิดแล้ววะ
บ่เบิดดอก
ตายตายท่านมานอก
นี่ มันแม่เหรอ
ขายหนังเรียกน้ำเด่นนี่
ไป
เอา
ไป
บ่ได้ขายให้คุณบ่
ฮะ ตลาด
อืม
ไปไป
นี่
เอะ
โอ้แซ่บ๊ แซ่บ จำหมด ยัง
ไปหาอันนั้นให้ให้บักพง พงได้บ่ เออ มันมันเอา มันเอาดอกแม่เออ แม่เขาตาย เออ พ่อเขา
<laughs>
เออ โอ้โห โตโตโต นั่นลูกเขาเขา เขาว่า มาแล้ว แล้วแล้ว บอกแล้ว คุณ
โอ้ทุกคนที่มาฉลาด
บ่ตกก็
คุณ
ผ่านเราเห็นงานน่ะ
ไปแล้ว
เห็นงานเนี่ย
แย่
หมองเก่าบ่
กรมทางหลวง
ฮะ
ทางหลวง
บ่บ่ได้กิน
ฮะ
ทางหลวง
หลวงหยังอีก
กรมทางหลวงน่ะมึงรู้จักบ่ ไปน้ำตำรวจน่ะนะรถเขาแล่นรีวิวน้ำถนนน่ะ
งานหลวงเฮ็ดอยู่ไส
ฮะ
นคร
แม่มันนอนอยู่
ว่าเฮ็ดโรงงานโรงเย็น
บ่บ่บ่ได้เฮ็ดนะ โรงงานกับสิเจ๊งแน่บ่เจ๊งแน่เขาบ่รับคน เฮ็ดโรงงานแล้วสู้บ่ไหวดอก
เป็นหยัง
งานหนัก มึงเด้อ มึงจะมากัดกูติ อีว่าไปตามนี่ได้นะแม่จ้าทูเรียโตนหลาน
จักบาท
แปดหมื่น เป็นคู่ครับ
ให้ได้หลายเขาจะมีเงินให้เขา
โอ้เขาแข็ง
ให้ได้หลายเขาก็ได้ยินแล้วของอยู่บ้าน เอ้ย ตู้นี่
อยู่หันละ
มาประแดก
อยู่หันละก็เอาไป ตาตา จักเขาบ่ฮู้บอกแม่เขามื้อนี้เขาก็ไว้บ่แม่มื้อนี้บ่ไปเด้เขาเทศบาล
เอาหมีเอาแข็งเว้ย
ได้ได้
แกงก่อนละ
บอกพ่อ
แกงก่อนห้ำ
ฮ้อน
อยู่พุ่นอยู่บ้านพุ่น รัก
อ่ะ
แล้ว
มึงจะมากัดรวมรวมกัดกูจิ ร้อยจิฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวมึงไปบ้านกูนะ เนาะ สองตัวเนี่ยนอนเทิงบ้าน
ก็ให้เงินเดือนจากบาท
มามา
เดี๋ยวแล้วทีรอ
ให้เป็นรายวันเอา
ไอ้ว่างเป็นเงินออกเป็นเงินเดือน
อืม
ปวดหัวนี่นี่เล่นหัวเอ้ย
ไปไป
อีหยัง
ปวดหัว ซีเรียสกับธรรมชาติย่านฝนตก
ไปชมพู่
คนได้มันจะตกมันตกมันตกเหรอ
เบิ่งพยากรณ์ดูละ
มันตกเหรอ
บอกไป ดูบอกผู้ใดก็บอก บอกเรา
แขวนไปโรงเรียนบ่
ไปผู้ใด
ไปแล้ว
ไปรถใด
ผู้ใดผู้เด็ก
รถรับส่งนี่ล่ะ โอ้แก้วกับบ่ล่าง
แก้วล่าง
มามาหาหนัง
แก้วขาว
ปล่อยเป็นหมอ ปล่อยเป็นเป็นหมอ ไล่ไล่ ไล่ไล่
ได้น่าก็เป็นหนี้อยู่ว่าหลายเติบนะ
แล้วแล้วเขา
เจ็ดแปดพันพัน
เนอะ
อยู่เมืองพ่อใหญ่โบป่วยนั่นก็ เท่าใด
เป็นหมื่น
สองพันห้า
ไปใส่อีก นะ
มีเดียวมันเฮ็ดหยังอยู่บ้าน มีเดียวมันเฮ็ดหยัง กรีดยางวะ
อิหยัง
มีเดียวมันกรีดยางวะ
ฮะ
มีเดียว
เป็นหยัง
มันเฮ็ดหยังอยู่บ้าน
หล่อนกรีดยางดิ หอมนะหอม
หืม
หินเจียหน้าหายวะ
เอาเฮ็ดจังไดเนาะ
เอาห้องปิดประตูน่ะล่ะ หน้ามาหอดเห็นแต่ห้อยเกาะ มีหอดเหล็กเกาะไม้เกาะ ท่อ พี วี ซี เกาะ
จักแล้ว ถามมาเสียวะ
ฮะ
มาถามมาเสียว
ถามใครก่อน
เอาเสียเด้
ไปกี่เราอ่ะ
เอาเสียเราเป่ายัง
ผู้ใดนะ
เอาเสียเด้
อาเสียบ่รับลูก กูก็ว่าเสียนั่นน่ะ กูก็ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ แต่เขาบอกว่าเขาบ่บ่รับรู้
เขาบ่รับรู้หรอก
คนจังมั่น
มันจะไปทางไหนนะ
คนจังมั่นนั่นเหรอหูดีคัก อีหยังอยู่บันไดอยู่ในบ้านเฮียน
หายได้หิเจียว
ได้
หายตาตาไป
ไปเฮ็ดเฮ็ดงานสู่
คือเจียวมาหายวะ
หลายๆเออบอกแม่แม่มันห
กูเชื่อมบ่หายดอกมันออกหูบ่ได้
ไปโดนก็นี่ตัวเชื่อมหายแล้ว
าย
ออกได้คือนั่นน่ะ
เออ นี่นี่
มึงเบิ่ง
เดี๋ยวเขา
เอาจริงงัดกุญแจออกแล้ว
เขาเออเขาสิไปมาเออบายบาย
ทอพี่วิตี้อ่ะ ย่าอยู่ข้างเทิงองค์ไงเทิงเบ็ดแม่นบ่เบ็ด
อืม
แม่
ไม้ไผ่อ่ะ
อืม
มันไปอยู่หน้าบ้านได้จั่งใดมันมีไม้
มีแต่เที่ยว
ไม้อันตากผ้านี่คล้องหัวมันไว้แล้วก็งอลงมาแล้วก็ดึงมึงเห็นบ่
ที่เออก็บ่ได้กินข้าว
อืม
ดึงออกมาไหม
เออ
อันเหล็กกออันไม้ไผ่นั่นมันกอบ่แน่นดอกกูคิดว่ามันมือเดียวน่ะมันเลยเฮ็ดบ่แน่นนะถ้ามันสองมือนี่มันสิแน่นอยู่นะมันอันยื่นเข้าไปในหูไม้อะดึงออกมาพอมาฮอดตรงอันบัก
ไปใส่เรานี่
บ่ดินน่ะดึงออกเลย
นี่เออ
กูคิดว่านะนี่
พอมันตัวมันเป็นคนเก่ง
ไปโดนกูนี่ก็งัดกุญแจออกตัวเชื่อมแล้วขาย ไม่มีเงิน ไปบอกกับเจ้าตัว <laughs> เอาไว้หลังบ้านเนาะ
นั่นตีกันจะเฝ้าจะเฝ้ามันมาลองเบิ้ง
บ่ดีเลยว่ะจักสิเฮ็ดจั่งใด
ฮะ จะหาใช้
เอาไว้ในบ้านพุ่นแล้วไว้ของหมู่นี่
แล้วแล้ว
ไว้เทิงบ้านล็อกกุญแจไว้
แล้วแล้ว
ไว้ในห้อง
กูว่าคนอื่นเป็นไปบ่ได้ดอกเพราะว่าหมาสองตัวนี่มันนอนเทิงบ้านแหม
อืม
มึงว่าบ่แต่คนใหม่คนคนบ่ฮู้จักไปนี่หมากัดแท้
นี่ ไอ้หมีมันจะกัดเอาล่ะ
เพราะ เพราะว่าบักด่างนี่มันบ่ยอมอีอานี่แล่นหนีอยู่แต่บักด่างนี่คือสิบ่ยอม
เอาไปขายบ่ขายผู้ใด
เออมามาบ่มีแม่
จักสิเฮ็ดจังใดเนาะ
กูเราบ่อยากเป็นพี่น้องนำมันเลยจักสิเฮ็ดจั่งใดมึงว่า
เรากินเหล้าคือเก่าบ่ล่ะ
กินคือผู้ใด
ปลาน่ะ
พญาชา